สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วท่านนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ผมจะออกมาพูดนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจในกรณีที่ผมได้ทำการ แจ้งความกับ คุณนายห้าล้านหรือคุณอึ่งอ่างที่ผมเคยแจ้งความไปนะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจนะครับว่านะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจนะครับว่า เรื่องในคดีนี้ เอฟ ซี ท่านครับผมไม่มีการยอมความนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับว่าไม่มีการยอมความนะครับ นะครับให้ทุกคนเข้าใจไม่ต้องกลัวครับว่าผมจะยอมความหรือว่าไง นะครับไม่ต้องกลัวนะครับก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดก็คือฟันธงนะครับ ในกรณีของ อ่า อ่าคุณนายคุณนายกำมะลอ นะครับที่ผมได้ดำเนินคดีไป ใน ที่สปอนิคมคำสร้อยนะครับผมก็ประกาศให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจนะครับว่า ผมไม่มีการยอมความผมเคยผมเคยพูดแล้วนะครับว่าในกรณีนี้ผมจะทำเป็นกรณีตัวอย่าง นะครับผมเคยลั่นวาจาไปยังไงผมก็นะครับรักษาสัจจะวาจาผมอย่างนั้น นะครับไม่ต้องกลัวนะ เอฟ ซี ท่านมีหลายคอมเมนต์มี เอฟ ซี หลายๆคนเข้ามาว่า ไม่อยากให้ยอมฟาร์มอย่างงู้นอย่างนี้งั้นคือผมเคยพูดแล้วว่าในเคสเคสนี้นะครับเราจะทำเป็น กรณีตัวอย่างนะครับอยากให้ทุกคน เข้าใจ นะครับไม่อยากให้ทุกคนมา อืมคิดว่าผมจะยอมปรุงจะยอมฟาร์ม ทุกอย่างมันมีข้อต่อรองของมันอยู่แล้วครับ นะครับ ทุกอย่างมันมีข้อต่อรองของมันอยู่แล้ว ถ้าก็ทำตามข้อต่อรองของเราได้ค่อยว่ากัน นะครับ แค่นั้นเองครับซีครับไม่ต้องห่วงครับว่าผมจะถอนแจ้งความหรือผมจะยอมหรือว่าผมจะอะไร นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกคนครับไม่ต้องคิดมากครับผมก็ชี้แจงแถลงให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมเห็นคอมเมนต์เข้ามาถล่มทลายมาก นะผมก็ไม่ค่อยได้ดูคอมเมนต์นะครับคนที่ดูคอมเมนต์ก็จะเป็นแอดมินคอยกดหัวใจให้ผมไม่ได้มีเวลาที่จะไปต้องตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ทุกท่าน เยอะขนาดนั้นครับสี่ท่านครับเพราะผมก็ไม่ได้มีเวลาแต่ถ้ามันเป็น ประเด็นที่หลายๆคนส่งมาแอดมินส่งมาเราก็จะดู นะครับแล้วก็มา มาพิจารณาดูนะครับในสิ่งที่ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามานะครับเราก็คิดอยู่แล้วครับว่าในกรณีนี้นะครับเราจะเป็นทำเป็นกรณีตัวอย่างผมไม่ยอมอยู่แล้วให้ทุกท่านนะครับไม่ต้องห่วง นะครับตรงนี้อยากให้ทุกคนไม่ต้องห่วงตรงนี้นะครับเนาะก็ให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจ โฟกัสที่ลุงกับป้าก็พอนะครับทุกคนโฟกัสที่ลุงกับป้า ทุกวันนี้มันเกิดประเด็นดราม่าเกิดประเด็นอะไรต่างๆนานาขึ้นมามากมาย นะครับ หลายคน นะครับไม่มีใครทำ ถูกใจเราไปได้ทุกเรื่อง นะครับคนนู้นไม่พอใจคนนี้คนนี้ไม่พอใจช่องนั้นช่องนั้นไม่พอใจช่องนี้ ถ้าเราปล่อยวางตรงนี้ได้มันจะดี ถ้าเรามาอาฆาตอาแคะมามา มาอะไรเรียกอะไรนะมา อาฆาตแค้นกันอย่างเงี้ยมันมันมันไม่จบไม่สิ้นหรอกครับนะครับ มันไม่จบไม่สิ้นหรอกครับแต่ว่าในกรณีของของของ ของคุณนายห้าล้านเนี่ย เอฟ ซี ท่านครับ ผมไม่ยอมแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนสบายใจได้ นะครับผมจำทุกทุกทุกอย่างที่เขาเคยว่าผม แล้วก็จำทุกอย่างที่คือเขาเคยว่าลุงว่าป้า นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคน สบายใจในจุดนี้ นะครับสบายใจในจุดตรงจุดจุดนี้ นะครับ แล้วก็ ให้พวกเราโฟกัสไปที่ลุงที่ป้า แล้วก็ ยูทูบเบอร์ที่ยืนเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่ กัน นะครับ จะดีฝ่า นะครับทุกท่าน ไม่อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนเป็นกังวลในเรื่องอะไรต่างๆนานาที่มัน อ อยู่รอบข้างลุงให้เราโฟกัสไปที่ลุงที่ป้ามากกว่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ให้เราเอาลุงป้าเป็นที่ตั้งนะครับส่วนผมเนี่ยนะครับในกรณีที่ผมฟ้องออกไปเนี่ยนะครับ ผมไม่ยอมความแน่นอนนะครับ แต่ถ้าอะไรมันมันคุยกันได้หรือเขาทำตามกติกาของเรา มันก็คุยกันได้นะเราคนไทยด้วยกันนะครับจะให้เรามา มาแค้นฝังหุ่นมันก็ไม่ใช่เราต้องมี ทั้งพระเดชและพระคุณ นะครับคำว่าพระเดชพระคุณเนี่ยครับเราต้องมี ถ้าเราจะทำการใหญ่หรือเราจะเป็นผู้นำคนเราต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณ ไม่ใช่เรามีแต่พระเดชอย่างเดียวเราไม่ไม่มีพระคุณเลยมันไม่ใช่ครับทุกท่านเพราะฉะนั้นในกรณีของผู้หญิงคนนี้ครับผมก็จะดำเนินคดี ให้ถึงที่สุดนะครับ ปล่อยให้ทีมงานทนายของผมเขาสารงานต่อ ใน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 ข้อข้อนี้ไปนายติท่านนะครับแล้วก็ให้พนักงานสืบสวนนะครับหรือร้อยเวร นะครับให้เขา เป็นคนดำเนินการ นะครับ ก็ทุกคนก็สบายใจได้นะครับทุกคนสบายใจได้นะครับ สบายใจได้ไม่ต้องมาวิตกกังวลอะไรตรงนั้นนะครับ เนาะเราเอา เราเอาความจริงเป็นที่ตั้ง นะครับเราเอาความจริงเป็นที่ตั้งแล้วก็เราก็ ไม่ต้องไป คิด อะไรให้มันมากมายให้มันปวดหัวนะครับทุกท่าน ก็ฟันธงนะครับนะฟันธงผมได้ชี้แจงแล้วแถลงแล้วว่าผมไม่ยอมความแน่นอนครับ เอฟ ซี ทุกคนสบายใจได้นะครับไม่ต้องไป ไปคิดอะไรให้มันมากมายให้มันเป็นเรื่องเป็นราวที่มันเป็น อ่า ไม่จบไม่สิ้น นะครับก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าที่นะครับผมปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนแล้วก็ ทางศาลวิททางศาลนะครับแล้วก็ให้เป็นที่ของ ทีมงานทนายที่ผมกำลัง ว่าจ้างนะครับในให้ทำคดีนี้ ก็ผมก็ได้ได้ชี้แจงกับ ทีมงานทนายแล้วว่าจะดำเนินการถึงที่สุด นะครับไม่ไม่ต้องห่วงผมมีทีมงานทนายของผมนะครับนะ ผมมีทีมงานทนายของผมนะครับเพราะฉะนั้น เราจะ ดำเนินการ ตามขั้นตอนที่ทีมงานทนาย ชี้แนะแนะนำเรามานะครับเดี๋ยวท่านนะครับถ้าอันไหนที่เราดูแล้วมันเข้าเราเราแจ้ง แต่ถ้าอันไหนที่เราดูแล้วมันไม่เข้าเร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 าไม่แจ้ง นะครับแต่ว่าในกรณีในกรณีนี้เต็มๆแล้วมันยังมีอีกหลายๆเคส ที่ นะผมกำลังจะดำเนินคดีอยู่ ก็ต้องใจเย็นๆครับจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะไปดำเนินคดีหรอกแต่ว่าเราต้องปกป้องสิทธิ์ของเรา ไม่ใช่ให้เขามาย่ำยีศักดิ์ศรีของเรามากเกินไป นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเพราะฉะนั้น ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับโฟกัสไปที่ลุงที่ป้ามากฝ่านะครับเนาะเข้าใจผมตรงนี้นะครับผมไม่ อ่าไม่ยอมความแน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วก็ ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับนะครับกาแฟ นะครับ ที พี Coffee นะครับที่จะเปิดตัวอีกไม่นานนี้นะครับที่ผมลงมาครั้งนี้ก็ มาดูเรื่องผลิตภัณฑ์ด้วยมาดูเรื่องกล่องดูเรื่องอะไรต่างๆนะครับที่ต้องเดินทางลงมาเพราะว่าต้องทำต้องทำงานแทนภรรยาเพราะว่าภรรยาก็เริ่มท้องเริ่มใหญ่แล้วนะครับก็ใกล้คลอดแล้วนะครับก็คลอดเดือนสิงหาเนาะ ครับคลอดเดือนสิงหาก็ต้องต้อง ต้อง พักรักตัวตัวเองรักษาตัวเองนะครับแล้วก็ ไม่อยากให้ภรรยาทำงานหนักช่วงนี้ก็อะไรที่ผมนะครับทำแทนภรรยาได้ผมก็จะทำนะครับอย่างที่ผมบินมาครั้งนี้ก็มาดูสินค้าให้กับลุงให้กับป้านะครับเรื่อง ฐานผลิตเรื่องเรื่องการผลิตอะไรต่างๆเรื่องทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างนะครับให้กับลุงกับป้านะครับไม่เป็นกราฟิกก็ตาม หรือว่าต่างๆนานาก็ตามนะครับความเรียบร้อยเราต้องทำให้มันละเอียด ให้มันถูกต้องนะครับถ้าไม่งั้นมันจะมีการ อ่า อย่างที่เคยแจ้งความหรือว่าร้องทุกข์กันเข้าไปนะครับ เราก็ต้องเข้ามาดูให้ละเอียดเพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้เรารู้นะครับก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ เอฟ ซี ด้วยนะครับว่า เร็วๆนี้ครับก็รอทางทีมลุงทีมป้าแกแจ้งว่าจะเปิดตัววันไหนนะครับส่วนตอนนี้ผมก็ลงมาดูสินค้านะครับแล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะมาแจ้ง เอฟ ซี ให้เข้าใจนะครับก็ฝากด้วยครับนะครับกาแฟเนาะกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับของ ที พี Coffee นะครับที่จะเปิดตัวกันเร็วๆนี้นะครับในราคา สามร้อยยี่สิบบาทนะครับในในปริมาณนะครับ ปริมาณสิบห้ากรัมนะครับในกล่องหนึ่งกล่องก็จะมีสิบซอง นะครับท่านใดรักสุขภาพหรือท่านใดที่นะก็สามารถ สั่งได้ครับกาแฟมันจะเป็นสูตรเฉพาะตัวนะครับเป็นสูตรเฉพาะตัวของ ของของ ที พี Skin นะครับมันไม่ไม่มี ผลิตทั่วไป อย่างอื่นนะก็ฝากพี่คนนะครับสนับสนุนสินค้านะครับเป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้า เป็นกำลังใจให้กันในซีซั่นครับแล้วก็ส่วน ที่ เป็นประเด็นดราม่าให้เราที่ให้เราไปโฟกัสไปที่ลุงที่ป้าดีกว่าเนาะก็สำหรับคลิปนี้สิครับขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะมาลงคลิปให้ ทุกท่านได้รับฟังนะครับได้เข้าใจกันไปก็สำหรับคลิปนี้ครับผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ